วันนี้มีโอกาสได้เอาพี่ใหญ่6แผงเอาไปสูบน้ำนานะครับทำติดนานแล้วคันนี้แต่ไม่ค่อยได้โชว์ตัวเลยคันนี้จะเป็นช่วงล่างรถยนต์ทั้งหมดมีโช้คมีแหนบนิ่มกว่าคันลากอีกพอถึงนาเราก็ไม่รอช้าถอดสลักออกและเปิดใช้งานได้เลยวันนี้จับคู่มอเตอร์3แรงกับท่อพญานาค5นิ้วมีอาการปวดหลังเลยเอาแค่ท่อ5นิ้วพอจะได้ยกง่ายๆ <laughs> มอเตอร์3แรงต้องบอกเลยว่าแรงเหลือๆแต่น้ำที่ได้ก็ถือว่าพอใจเลยกินกระแสน้อยมากเปิดได้ทั้งวันไม่ต้องมีพักเลยใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ